ไอ้เบาหลัง
เขาเขาบ่ทันมา
เออครับ ครับพ่อใหญ่ เออฐานนี่เพิ่นเฮ็ดไว้บ่พ่อ
เออเพิ่นถามเห็นได้
เฮามาเอานำเพิ่นหลายปานใดบัดนี้ เดี๋ยวมาซื้อนำเพิ่นบ่
ซื้อหยังน่ะ
ซื้อนี่ละดิน
เนี่ยต้องเอาสบูชาเนี่ย ลง
ครับ
บ่เป็นพิธี
ไก่ปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เขาว่าแตง
เย็น เอาโทรศัพท์มาเลยถ่ายรูป
ขึ้นไปนั่งมึงขึ้นไปกูสิไปนั่งใส่พี่หรอก
คุณแม่เอาไป
ไปเอาไปเอฟผ่านเพิ่น ไปแม่เพิ่นไงพี่ ผ่านเพิ่นไปไก่เพิ่น มีเทียนอยู่นี่มีเทียน
พ่อเราเทียนคือบอกไปนำคือถือไว้
นั่นเทียน อยู่หันน่ะอะดอกนึงอยู่เนาะ
นั่นน่ะเทียนว่าพ่อ
มันผ้าออกตีสองมันจะไปอยู่ใจ ยังย่านมันดับไหนยังไง เห็นพ่อใหญ่หนูพ่อใหญ่เพ่ง คนแข็งแรงอยู่หรอกเจ้าของนี่หรอกว่าแข็งแรง
สมใจเลย
ก็สิบ่เปิดไฟ
บ่กลับ ซื้อเลขบ่กลับ ซื้อก็เป็ดปุ๊บ
เสียของจะลุกปวด ผู้ใดใจบุรีคนนี้ไปอยู่
สามสิบห้าบาท
ถ่ายงามๆเลย ถ่ายงามถ่ายทั้งหน้าถ่ายทั้งหลัง
น้องๆใส่มา
หลักฐาน
และการ
พร้อมแล้วนะครับเนาะ เตรียมตัวบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ กราบ
กราบแล้วเด้อกราบแล้วเด้อ
กราบ กราบ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมา อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยาธรรมา อนุปาทินนุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินนานุปาทานิยาธรรมาสังกิรินทสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิรินทสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิรินทสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากาวิจารมันตาธรรมาอวิตากาวิจาราธรรมาปีติสหคตาธรรมาสุขาสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสเนนะปหาตปาธรรมาภาวนายปหาตปาธรรมาเนวทัสเนนะนภาวนายปหาตปาธรรมาทัสเนนะปหาตปเหตุกาธรรมาภาวนายปหา
ครับพี่น้องครับ
เหตุกาธรรมา
ธาตุแม่เฒ่าเนาะ ก็เป็นมื้อสันวันดีนะ เฮ็ดบุญ เอากระดูก
อาจยาคามิ
แม่เฒ่าเข้าธาตุแล้ว
อปัจจยคามิโนธรร
ทำบุญ
เนวจยคามิโน
อาหารอาหารข้าวมาถวาย
โนธรรมาเสขาธรรมาอเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตตาธรรมามหาคตาธรรมาอัปปมานาธรรมาปริตตามนาธรรมามหาคตาลมนาธรรมาอัปปมานาลมนาธรรมาหินาธรรมามาจิมาธรรมาปณิตาธรรมามิชาตนิยตาธรรมาสัมมาตนิยตาธรรมาอนิยตาธรรมามาคา
พระสงฆ์ น้ำน้อยก็มา
ธรรมามา
น้ำน้อยก็มา
ธรรมามาคาธิปติโนธรรมาอุปันนาธรรมาอนุปันนาธรรมาอุปา
น้ำน้อยก็มา มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย นี่นี่ นี่นี่
ปัจจุปันนาลัมนาธรรมาอาจัตตาธรรมาปหิตาธรรมาอาจัตตปหิตาธรรมาอาจัตตาลัมนาธรรมาปหิตาลัมนาธรรมาอาจัตตปหิตาลัมนา ธัมมาสนิทัสสนะสัพปนิฆาธัมมาอนิทัสสนะ
นี่เป็นวิธี
ปนิฆาธัมมา
สวดหน้าธาตุเนาะพี่น้อง
นาปนิฆาธัมมา อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยนาทิปัจจโยนาทิปัจจโยอวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
เพิ่นมาปลูกเพิ่นมาตัดถิ่มเพิ่นมาตัดถิ่ม
อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสโมสุโข อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสโมสุโข อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสโมสุโข
เดี๋ยวตัวนี้เอาเอาหน้ามาเอาเด้อ เดี๋ยวมันเก็บ
เป็นเลย ผู้เฒ่า
เป็นจึงๆบ่เอาพร้อมแล้วบ่
เอานี่น้ำกวดเด้อ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ปิจิโย
วิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขี
ทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภ อายัญจะโคทักขินาทินา สังฆปฏิตาทีฆรตังหิตายะทานะโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจายังทัสโส เจตานะปุจจาจักตาอุลา ภาลัญจะภิกขุนามนุปตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ ฮะละ
เตรียมตัวกล่าวคำไหว้พระพร้อมกัน
เราสลาพุ่น
ครับ
บ่แล้วดิขึ้นแล้วมันขึ้นอะไรอยู่เนี่ย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
มัน
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ
อันนี้เปลี่ยน
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ต้องมันสอบกันมาต้องมาเป็น ทางไหนเลย ตายข้างเรียบร้อย
เขาเชื่อแค่น้ำเงาไม่เงาแรงเด้อก็ได้เด้อเก็บเปิดเก็บวงไป
ครับพิธีก็พิธีการก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ไปก็ เอากระดูกพ่อใหญ่เข้าธาตุเนาะ
พุดพิษยังว่ามัน
มาคนผู้เดียว
เป็นจุกโดกเลยว่ะนี่ก็เป็นพื้นที่ทำพิธีอะไรเลย
ยังว่าคนผู้เดียวยังว่า พูดว่าลอกเอาดอกห้องลอกหวย
ถือว่าเป็นคักจะได้ คักขนาด
บาดนี้ท่านมาถมอยู่ตรงกระดิ่ง
คนนอนตกมาพูดอยู่
ต้อง ฝังเสาหา เสาหาอย่างแล้วมาฝัง กันไว้
จะเอาดินตีมาที่อยู่
ไฟผมก่อน
ไฟผมเออที่เจ้าฐาน อ่ะคุณดอก
บ่เดี๋ยวอันนั้นมาใส่ถ้วยมาใส่กะขี้ดินไปเนาะนี่แหละ บัก
มันไฟใหม่จริง
ไม่ว่าจังน้ำดอกไปนั่งกวมกัน
ไม่เกียงหันใหม่
เอ้ยใหม่ครับกับใหม่
เจ้ย
สอดแล้วบ่เจ้า
ใหม่เจ้ยเดี๋ยวมึงรอดมึงรอดมึงรอดอะไรเดี๋ยวมึง
ขั้นใหม่กันทันดี
บอกพ่อใหญ่ เดี๋ยวเด้อเบิดแล้วบ่ลูกหลาน
น่าจะกลัวก็ได้
ใหญ่ไปกลัวบ่ได้อ่ะ นี่ตัวนี้ก็บ้าตัวนี้ละ อ้าวพ่อใหญ่เอ้ยบาดนี้ลูกหลาน
เฮ็ดเฮียน
เฮ็ดเฮียนเฮ็ดหยังให้งามหุ่งเฮียงเดียงเหลี่ยมแล้วบาดนี้ อยู่เด้อบาดนี้ฝากไว้กับแม่เจ้าโทนี่เจ้าที่เจ้าฐาน
เดี๋ยวท่าน
เออ อันผู้ไปก็ให้เกิดดีถึงสุขสุมเย็น ผู้อยู่ก็ให้ทำมาค้าขึ้นหุ่งเฮียงเดียงเหลี่ยมสร้างหยังก็ขึ้นก็เกิน ให้หน้าสาธุก็บ่ต้องเป็นห่วงดอกบาดนี้ลูกหลานก็ใส่ดอกสวมลูกตาไว้ ผู้ไปก็ไป หาแดงใหม่
มาแม่เอาผ้าขาวนี่ที่ ผ้าขาวไปล้าง
เอาเบิดได้นี่พวกนี้เอาขึ้นฟ้าเด้อนี่ช่วยกัน ตาดเสิร์ดหมอนเมียนหมู่นี่
หมู่เพิ่นคือเพิ่นเอาคือเพิ่นคือเอาตั้งไว้นอก
คุณบริตั้งมาข้างนอกเด้อ
นี่เด้อีหยังสิปวดไผ
มันใส่บ่ได้ที่มันเอาตัวไม้ใส่ที่เอาเข้าบ่ได้ บ่ล้มไผก็ใส่บ่ล้มยังวะ
นี่ไม่ได้
นี่เห็นบ่มันเอามาไว้ตั้งบ่เป็นเอาเพิ่นเอาขวดไม้มาใส่
เดี๋ยวขวดใหม่ใส่
ล้มบ่ได้
บ่ล้มนี่
อันนี้เขาสลาเลยบ่ ฮะ
เอาขึ้นศาลาเลยครับอันนั้น แม่นเบิดจานหมู่นั่น เดี๋ยวจะถือดอกจาน
จะถือเอา
ครับผม
ด่าบ่ได้
เป็นห่วงตัวนี้บ่สิโยน
พ่อมาถุงนี่
ยังไปมาขุดเฮ็ดหยังก็ยังมาแดกแกมาแต่ทางอื่นก็บ่
วันจะได้มาถุงนี่เนี่ยคือจังไงบ่ คือว่าผู้จังสิ
เอาไปซื้อขวดใหม่มาเอาตั้งนี่ก่อน
ปวดใหญ่ปวด
เอาเขาถ่า
เขานั่นดาเฮาไปซื้อมาใส่
คือว่าเอาเราเขาถาดเขาเฮียน เดี๋ยวมาตั้งไว้จังไหน
เอาเขาไป
ขาวที่จะใส่เลย
พอ
เออเอาแต่ปลาขาวของเขาไปก่อนก็ได้
เขาเฮียนเจ้าได้บ่
อืม
บ่เอาพอเขาเฮียน
อยู่สั้น
เฮียนอยู่สัตว์ของ
โอ้ตัวนี้มันใหญ่ยังวะ
ให้ล้างบ่ล้าง
เออจะไปหาเลยโบกเรียนไผ่ละ
อ๋อ เพิ่นว่าเอาอัฐิเขาเฮียนเขาถาด
โอ้ย
สิว่าเอาตั้งไว้จังไหน
หน่อยเขามาใส่เนาะมันก็บ่
บ่แล้วไปหาซื้อขวดมาใส่ใหม่
เออจังค่อยมาใส่ไหม
นี่หมู่เพิ่นเห็นบ่เพิ่นไปซื้อโกดมาใส่ใหม่
เอาสีใหญ่
ยาวๆแบบยาวๆยืนๆนั่นเออ เข้าได้
เอาใหญ่ๆ
เอาบักยาวๆหัวจะโดดยาวๆเอาหยังโอบมันจังสิอยู่
แม่น บ่ต้องผมเอาลูกบุก
เออบ่ต้องเอาตุกปุก
เอาสีใหญ่ๆเอา
สียาวๆ
ตกเดี๋ยวนี้มันมีแนวโอบไป เออแม่นนะ
ยาแนวมีบ่ซั่นน่ะ มันยาแนว
ยาแนวบ่ทันได้สิ แต่กระเบื้องยังบ่ได้ยามาติ
ยาแนวบ่เหลือบ่ นี่เพิ่นเฮ็ดนี่เอายาแนวมันเพิ่นก็ได้เพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่เพิ่นเฮาบ่เหลือ
ฮะ
ไป
เขาได้ละ
เอาเสร็จสิ้น
เอาเขาอยู่ไว้ละละเฮียน
ตัว
จะรอดป้องออกมาเด้
พี่น้อง
มาไปเดินโบกเดินไฟ
นี่ของผู้ใดก่อนนี่
ของแสงของ
เสร็จภารกิจ
ก็นี่ของเมียเสด็จ
มีเสด็จ
มีเขาทานเนาะ
มีอันผู้โยนตัวนี้
เออ
ผู้จิตตัวกำลังเฮ็ดนั่นเด้
ไป
บ่อนนี้ได้ผุนก็เอา
ให้ ให้ยังอะไรอัน อัน
อ่ะพี่น้องมาอี
แผ่นอาจารย์ดีตัวนี้
ขอจบคลิปไปแค่นี้เด้อ
เนี่ยเตะเทียบไปเรื่อยอยู่
พบกันใหม่คลิปใหม่ครับ
ไอ้ล่ะ
เบิ่งนี่โอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อพี่น้อง
พูดอ่ะ
ครับพี่น้อง
มาไป
ไป
ไปซ้ำมัน
ครับพี่น้อง
ไปซ้ำอื่น
พบกันใหม่คลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ
พูดอยู่เถอะ โอ้ยเรายังไปหากันเองก่อน